สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ วันนี้ว่างจากงานละครอีกแล้วเพื่อนๆจะมาติด กระจกนิรภัยให้เพื่อนๆดูเนาะก็โอเคจะมาสอน เข้าใจแบบง่ายๆนะ ก็ อันนี้เป็นของแถมที่มากับจอที่ผมเปลี่ยนไปเนาะก็หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใน Shopee นะครับ หรือ Lazada นะก็เริ่มที่แผ่นละเก้าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆก็ ถ้าใครไม่อยากไปเสียตังค์ตามตลาดนัดหรือตามร้านโทรศัพท์นะเป็นร้อยๆนะก็สามารถซื้อสั่งมาติดเองได้นะเพื่อนดูตามคลิปนี้เลย โอเคนี่ก็เป็น ฟิล์มกันรอยกระจกนิรภัยนะครับ ก็ขนาด ศูนย์จุดสองหก นะมิลลิเมตรเนาะโอเค ก็เปิดกล่องมาครับก็จะใส่มากล่องพลาสติกอย่างดีนะเพื่อน อ่าพอเปิดมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอกับ อ่า ผ้าเปียกนะแล้วก็ผ้าแห้งเนาะ หนึ่งนี่คือผ้าเปียกนะเพื่อนสองนี่คือผ้าแห้งนะจำไว้โอเค และที่อยู่ในซองนี่คือฟิล์มกระจกของเรา ที่เราจะติดมันนะครับโอเค อ๋อพอดีเลยสั่งมาตามรุ่นเป๊ะนะ โอเคครับก็ก่อนนี้เลยเราก็ ลอกฟิล์มก่อนนะครับไอ้ที่มากับจอนะอ่า ลอกมาเลยเพื่อนๆจับมันเป็นแนวนอนนะโอเคเห็นไหมเอ่ยแล้วผมจะซูมเข้าไป อ่าให้ทุกคนเห็นชัดๆนะ อ่า เราก็เอาผ้าเปียกนะครับ เช็ดจอนะเพื่อนๆ นี่แกะหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นผ้าเปียกโอเค ที่เขาให้มากับซองนะ ประมาณนี้ จะเป็นผ้าผืนเล็กๆนะครับแล้วก็ไล่เช็ดไปนะครับ ทำความสะอาดนะครับ พื้นผิวที่เราจะติดนะเพื่อน โอเคมันก็จะเป็นคราบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆครับ อ่า ใครๆก็ทำได้ครับสั่งมาถูกกว่าด้วยฝากไปติดร้านเยอะครับ โอเค เราก็มาแกะ ผ้าเบอร์สองนะเป็นผ้าแห้งนะเพื่อน อ่าผ้าแห้งครับเราก็เช็ดนะครับทำให้พื้นผิวที่เราจะติดนี่แห้งนะ อ่าก็ทำเหมือนเดิมครับ พวกฝุ่นพวกคราบก็จะหลุดมาตามติดผ้ามานะอะไรประมาณนี้ ง่ายมากๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเค คราวนี้เราจะมาติดกระจกนิรภัยกัน เราก็จะลอกนะครับนี่ก็จะเห็นมีสติกเกอร์ตรงฝั่งนี้นะครับ เราก็ลอกเลย มันจะติดมือเรามาอย่างนี้นะโอเค คราวนี้เป็นการเล็งนะเพื่อนๆเล็งให้มันดีๆนะตรงๆ แล้วก็วางลงไปแบบตรงๆนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเพื่อน แต่ต้องใช้การเล็งนิดนึง โอเคประมาณนี้นะ โอเคครับประมาณนี้ รอกดตรงกลางนะเนี่ย แล้วก็รอสักแป๊บนึงครับให้เขาไล่อากาศด้วยตัวของเขาเองนะ ประมาณนี้แล้วก็ลูบตรงกลางก็ได้ ลูบเป็นตัวบวกก็ได้โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าอ่า เพื่อนๆใจร้อนนะครับแล้วก็เอาผ้านะครับผ้าแห้งเมื่อกี้นะเบอร์สองนี่ครับ อ่าไงลมเขาจะไล่ของของเขามาเองนะครับ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมโอเค อ่าหรือว่าเราจะเอาผ้าแห้งนะครับช่วยก็ได้ ไล่นะครับกดมาเรื่อยๆไล่ลมออกมานะ ง่ายมากเลยครับไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรมากมายตามตลาดนัดเนาะ นี่อ่า ไล่ลมนะครับทำให้พื้นสนิทด้วยนะ โอเค โอ้แค่นี้เอง ง่ายมากๆครับเพื่อนๆ ก็ จะกันรอยกันกระแทกนะ ให้รักษาหน้าจอของเราไว้อย่างเป็นอย่างดีนะเพื่อนๆก็ควรที่จะติดครับ อ่าไปติดฟิล์มกันรอยธรรมดาเดี๋ยวก็จางเดี๋ยวก็ลอกเนาะติดอย่างนี้ผมว่า คุ้มกว่าครับเวลาตกเวลาตกช่วยซับแรงช่วยอะไรได้เยอะเลย อืม ก่อนที่จอเราจะเป็นอะไรเนี่ย กระจกนิรภัยก็อ่าช่วยไปเยอะแล้ว โอเคประมาณนี้เพื่อนๆต้อง ไล่อากงอากาศให้ดีๆนะ อืมประมาณนี้นะจ๊ะ ติดง่ายครับเพื่อนๆ อ่าโอเคครับใช้ได้นะนี้ ก็ไล่ขอบไล่อะไรให้ดีนะเพื่อน พวกฟองอากาศมันจะชอบอยู่กลางๆนะแล้วก็ค่อยๆไล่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 เกลี่ยๆไปนะ อะไรประมาณนี้โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ยครับเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ